คนสองเล
ไม่ทราบค่ะ ยิงอยู่
วันนี้เรามาดูปลาน็อกอีกรอบนะฮะ มาดูปลาน็อกอีกรอบที่ คลองยี่สิบเก้านะฮะ คลองยี่สิบเก้า นครนายกครับผม เออ เมื่อคืนผมมารอบตรงนั้นนะฮะเมื่อคืนผมมาแล้วแต่ว่ามันถ่ายไม่เห็นนะครับก็เลย วันนี้ก็เลยมา มาดูนะตอนเช้ามาดูใหม่อีกรอบนะครับผม สำหรับท่านไหนที่กดติดตามกันไว้แล้วก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างมากนะครับส่วนท่านไหนที่ยังไม่ได้ติดตามก็จะกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วย โอเคโอ้โห ปลาเล็กยังลอยบานเลยนะ เนี่ยปลาเล็กลอยบานเลยแต่ต้องดูปลาใหญ่นะ ไม่รู้ปลาใหญ่จะมีตัวให้เรายิงวะนะมีคนล่องเรือแทงกันอยู่นะฮะ โอ้โห ปลาตัวไม่โตแต่ขยะเพียบ ตัวเล็กไปเปล่าวะ หมดแล้วสายสายปลาลงหมดแล้วปลาเล็กก็ไม่ค่อยเหลือแล้วไม่มีแล้ว <laughs> ฝนลงด้วยนะฝนลงเม็ดด้วย เดี๋ยวผมยังไงเดี๋ยวเราต้องกลับก่อนแล้วฮะ เดี๋ยวไปดูปลาที่บ้านนะได้นิดหน่อย <laughs> กลางคืนผมยิงไม่ค่อยถูก ไม่มีช็อตยิงด้วยนะมันถ่ายคลิปไม่เห็นเดี๋ยวไปดูปลาที่บ้านนะ ครับผม นี่ครับผลงานปลาน็อกคลองยีบข้าวนะ <laughs> ปลาน็อกทั้งคลองนะผมได้มาแค่นี้นะ <laughs> โอ้คนอื่นก็ได้กันอย่างเยอะนะผมได้มาแค่นี้เองกลางคืนผมยิงไม่ค่อยถูกนะ <laughs> ตอนเช้าไปมาอีกรอบก็ฝนลงนะปลาก็ลงหมด ไม่มีตัว โอ้เขา แทงเขายิงปลากดปลาแดงกันได้เยอะนะแต่ว่าผมตาไม่ค่อยดีครับกลางคืน ก็เลยได้มาแค่นี้ฮะก็พอกินอยู่ฮะ <laughs> คัดไซส์ยิงเอา ไม่ไม่ ไม่ค่อย เจอตัวใหญ่ๆนะฮะ <laughs> โอเคครับถือว่าสนุกสนานนะฮะอย่าคิดมาก ไปก็ได้มั่งไม่ได้มั่งได้เยอะได้น้อยฮะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคืนนี้วันนี้ช็อตยิงอาจจะไม่ค่อยมีนะอาจจะมองไม่เห็นนะครับกลางคืนถ่ายไม่เห็น ก็เลยเอาผลงานมาฝากกันนะครับผม <laughs> พาไปดูบรรยากาศ ปลาน็อกกองยี่สิบเก้านะครับนครนายก ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับคนสองเลสวัสดีครับ